พี่หิน เสื้อจ๋าไปไหนพี่หินทำไมเนี่ย
พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับคุณจ๋า
แล้วพี่หินมาถอดเสื้อผ้าจ๋าทำไมฮะจ๋ามาอยู่ที่นี่ได้ไงพี่หินจ๋ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
อะไรอะไรคุณจ๋าเฮ้ยคุณจ๋าคุณจ๋าใจเย็นจ๋าใจเย็นเย็นคุณจ๋าพี่บอกไอ้ใจเย็นเฮ้ย
ไม่
ใจเย็นๆนะครับคุณจ๋าคุณจ๋าใจเย็นนะพี่จะเล่าให้คุณจ๋าฟังตั้งแต่แรกเลย คือตุ่มมันโทรหาพี่ดูท่าทางตุ่มเป็นห่วงคุณจ๋ามากมันบอกว่าคุณจ๋าขับรถออกไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็โทรหาคุณจ๋าคุณจ๋าก็ไม่รับ พี่ก็เลยออกตามหาคุณจ๋า คุณจ๋าจะไปเที่ยวผับคนเดียวอ่ะ คุณจ๋า นี่เฮ้ยเฮ้ยใครวะ จ๋า
น้อง เอาเหมือนเดิมอีกแก้วดิ เร็ว
ถ้าคนที่บ้านคุณจ๋าเห็นสภาพแบบนี้ เป็นเรื่องชัวร์ ไปดีวะ โอ้ยคุณจ๋า โอ้ยคุณจ๋าครับโอ้ยใจเย็นนะครับเฮ้ยโอ้โห โอ้ยคุณจ๋าคุณจ๋าแป๊บนะครับเออเดี๋ยวผมไปห้องน้ำใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ เออ ครับถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วคุณจ๋า อึ๊บนี่ครับ หืม โอ้โหคุณจ๋า เลอะเทอะขนาดนี้จะนอนยังไงเนี่ย คุณจ๋าครับ เดี๋ยวพี่ขอถอดเสื้อคุณจ๋าหน่อยนะครับ แต่คุณจ๋าไม่ต้องกลัวนะครับ พี่จะปิดไฟก่อนรับรองไม่เห็นอะไรแน่นอน โอเคนะครับ อืม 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 อ่าอย่างนี้อือคุณจ๋าครับขยับตัวหน่อยนะ คุณจ๋า
ไอ้ปองพรมทำแบบนี้กับจ๋าได้ยังไงอ่ะจ๋าจะไปเอาเรื่องมัน
ไอ้คุณจ๋าคุณจ๋าครับ ใจเย็นก่อนนะครับ ตอนนี้เราไม่มีหลักฐานที่จะไปเอาผิดในปองพลได้ พี่ไปดูรอบๆลานจอดรถมาแล้วไม่มีกล้องวงจรปิดเลย
แล้วพี่จะปล่อยมันไปแบบนั้นเหรอคะ
พี่ไม่ปล่อยมันไปหรอกครับพี่จะหาวิธีเอาผิดมันให้ได้ คนไม่ดีแบบมันนะสักวันก็ต้องทำพลาดให้เราจับผิดมันได้แน่ๆ
พี่สัญญากับจ๋านะคะว่าจะเอาเรื่องมันให้ได้
พี่สัญญาครับ
อย่าผิดสัญญานะคะ
ครับ
ที่ใครเขามองว่าร้ายที่ใครเขามองว่าแรง ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ